สบายดีนี่คือลูกหมาของเรา
เก้าเรน สาม
หมาสีน้ำตาลทั้งหมดเลย มันเบียดกัน
สอง ทอโตสองพันห้าร้อย
หมาหน่อยเย้งเย้งมันมีจุดขาวด้วยนะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าหกโอ้เด็กออกเพิ่งได้หนึ่ง เด็กสออกเพิ่งได้นี่ เด็กหาโตนี่ หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าหก
ลูกหมาลูกหมาลูกหมามีโอ้ยตาย นอนไหนดิ
ไปซื้อเขาลองเบิ่งเว้ย
กระซื้อเหรออีเปมันหล่อขาย นายทินท้าในเพิ่น
เอาเจ็ด เจ็ดเก้าหก มาเอาหาตัว หาตัว
อ้วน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 จำมั่มจำมั่ม
เด่น
เอามานะแม่
อืม คงเพื่อมันหมุนไหลไปเลยมันสิตายที่คน
โอ้ยมันสิตกแล้ว เฮ็ดจะได้ว่าพูด